ลูกค้าตัดสินใจยังไงครับที่เลือกใช้บริการงานต่อเติมกับเราครับ
เข้าไปดูใน TikTok YouTube เขาบอกว่าดีก็แม่ก็เลยโอเคก็เห็นชอบด้วยและทำจริงๆก็ดีจริงๆค่ะรู้สึกประทับใจดีใจคิดว่าเลือกบริษัทไม่ผิดนะคะที่ประทับใจที่สุดก็คือทำครั้งเดียวไม่ต้องทุบค่ะสุดยอด
ใน YouTube ใน TikTok ใช่ไหมครับอ๋อ สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมช่างเบียร์จาก GET House Service นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โครงการบริทาเนียสายไหมคูคตนะครับเป็นบ้านทาวน์โฮมหลังกลางที่ลูกค้าใช้บริการงานต่อเติมกับเรานะครับก็จะมีส่วนของหน้าบ้านและหลังบ้านนะครับส่วนหน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็นงานปูกระเบื้องที่เราทำให้ลูกค้าส่วนหลังบ้านก็จะเป็นงานต่อเติมโครงสร้างห้องครัวแล้วก็ทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันส่วนของหน้าบ้านกันก่อนครับเชิญครับ ครับและส่วนแรกที่เราได้ทำการต่อเติมให้ลูกค้าคือส่วนของหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นงานปูกระเบื้องพื้นที่จอดรถหน้าบ้านนะครับส่วนนี้เนี่ยจริงๆก็เราได้คุยกับลูกค้านะครับลูกค้าเขาต้องการที่จะปูเต็มพื้นที่เลยแต่มันมีข้อกำหนดอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของการแบ่งโครงสร้างนะครับตรงนี้พื้นที่เรายืนตรงนี้จะมีทั้งหมด2โครงสร้างจะมีโครงสร้างตัวบ้านกับโครงสร้างที่เป็นพื้นโรงจอดรถที่ทางโครงการเขาแยกออกมาให้ครับในส่วนของกระเบื้องพื้นหลังนี้เนี่ยที่ลูกค้าเลือกใช้ครับลูกค้าเลือกใช้เป็นกระเบื้องขนาด 40x40 เซนติเมตรนะครับก็จะมีลายลักษณะของตารางเล็กๆแบบนี้นะครับเราจะทำการปูแบบแนวนอนก็จะให้ความสวยงามลักษณะแบบนี้เลยนะครับวิธีการปูกระเบื้องในส่วนของหน้าบ้านลักษณะแบบนี้ครับสังเกตคือในการเว้นจอยของเราเราจะมีตัวร่องตัวนี้อันนี้จะเป็นตัว U แบบลักษณะของ ติดตั้งแบบคว่ำลงนะครับเป็นตัว U อลูมิเนียมนะครับเราจะติดตั้งตรงนี้เพื่อเว้นจุดรอยต่อของโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างตัวบ้านกับโครงสร้างที่จอดรถเนี่ยเวลาเกิดการทรุดตัวที่แตกต่างกันนะครับถ้าเราไม่ใส่ร่องตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วเราปูกระเบื้องทับร่องตรงนี้ไปเลยเนี่ยเวลาเกิดการทรุดตัวที่แตกต่างกันใช่ไหมครับก็จะมีการ แตกของกระเบื้องหรือดีดของกระเบื้องขึ้นมานะครับถ้าเราทำงานแบบนี้เนี่ยเวลาเกิดการทรุดตัวเนี่ยส่วนนี้เขาขยับตัวลงไปส่วนนี้เนี่ยอาจจะขยับตัวน้อยกว่าเพราะเป็นส่วนโครงสร้างตัวบ้านใช่ไหมครับก็จะทำให้เกิด รอยร้าวบริเวณร่องที่เราได้กรีดเอาไว้และเราได้ทำการปกปิดรอยร้าวตรงนี้ก็โดยการ ติดตั้งเป็นตัว U อลูมิเนียมคว่ำลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือ ข้อควรระวังหรือสิ่งสำคัญที่ควรคำนึงในการปูกระเบื้องนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานระบบต่างๆอันนี้จะเป็นบ่อพักหน้าบ้านนะครับบ่อพักน้ำทิ้งที่รับน้ำจากหลังบ้านมาสู่หน้าบ้านก็จะมีการตัดบากเข้ามุมลักษณะแบบนี้เลยนะครับมีการเว้นร่องให้ลูกค้าแบบนี้สามารถเปิด service ได้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยก็คือการปูกระเบื้องไปชิดกับตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านนี้ ตัวบ้านนะครับเราจะมีการเว้นจอยระหว่างตัวพื้นกระเบื้องกับผนังบ้านนะครับสังเกตคือจะมีเว้นร่องประมาณสัก10เซนติเมตรได้แล้วก็ทำการโรยหินสีขาวเพื่อความสวยงามลักษณะแบบนี้นะครับการทำงานแบบนี้คือเราต้องการที่จะแยกโครงสร้างพื้นโรงจอดรถกับตัวบ้านให้ออกจากกันเราจะไม่ปูกระเบื้องเข้าไปชิดผนังตัวบ้านนะครับเมื่อเวลาเกิดการขยับตัวของโครงสร้างเนี่ยถ้าเราปูเข้าไปชิดนะครับมันจะเกิดการบีบดัดของตัวกระเบื้องและผนังบ้านทำให้กระเบื้องเนี่ยแตกหรือร้าวหรือระเบิดขึ้นมาได้นะครับลักษณะแบบนี้คือ ให้อิสระต่อ กันและกันนะครับไม่มีการดึงซึ่งกันและกันแล้วก็มีการจบงานด้วยการโรยหินสีขาวแบบนี้นะครับเพื่อความสวยงามเลยนะครับประมาณนี้ครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะพาทุกท่านไปดูเนี่ยก็คือส่วนของงานต่อเติมห้องครัวหลังบ้านนะครับต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยเราทำโครงสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยตั้งแต่งานฐานรากไปจนถึงงานหลังคาเลยนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูกันเชิญครับ ครับและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่ด้านหลังบ้านแล้วนะครับก็คือส่วนที่ลูกค้าต่อเติมเป็นห้องครัวนะครับส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเดิมทีเนี่ยจะเป็นโครงสร้างพื้น slab on ground ที่ทางโครงการเขาทำไว้ให้ลูกค้าซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโครงสร้างที่ไม่มีเสาเข็มรองรับหรือไม่มีฐานรากรองรับเลยนะครับเราทำการสกัดหรือถอนออกทั้งหมดแล้วก็ลงเป็นเสาเข็มไมโครพายจำนวน6ต้นนะครับซึ่งความพิเศษของหลังนี้เนี่ยสังเกตคือจะมีประตูที่เข้าหลังบ้านใช่ไหมครับแค่ มีความกว้างแค่ประมาณ 80 เซนติเมตรในการทำงานโครงสร้างของเราเนี่ยการเลือกใช้เสาเข็มของเราเราก็ต้องใช้เป็นเสาเข็มขนาดเล็กพิเศษนะครับก็คือเป็นปั้นจันแบบมินิไฮบริดในการตอกนะครับเพื่อที่จะสามารถเข้าจากหน้าบ้านมาสู่หลังบ้านได้เพราะว่าเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านทาวน์โฮมหลังกลางในส่วนของงานโครงสร้างก็จะมีงานเสาเข็มไมโครพายจำนวน 6 ต้นใช่ไหมครับแล้วก็มีการทำพื้นทำคานนะครับตามหลักวิศวกรรมเลยในส่วนของด้านบนลงมาเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือการทำงานระบบนะครับสังเกตคือที่พื้นของผมที่ผมยืนอยู่ตอนนี้เนี่ยจะมีการบล็อกงานระบบไว้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นถังบำบัดน้ำเสีย บ่อพักน้ำทิ้งแล้วก็มีแท่ง grout เป็นหลักดินของตัวบ้านนะครับผมรวมถึง ถังดักไขมันของตัวบ้านด้วยที่ทางโครงการเขามีไว้ให้แล้วก็จะบล็อกไว้ให้ลูกค้าใส่เป็นฝาทองเหลืองลักษณะแบบนี้หรือว่าจะเป็นฝาสเตนเลสขนาด6นิ้วลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ในส่วนของห้องครัวเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2โซนนะครับจะมีโซนห้องครัวและโซนซักล้างส่วนของห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ที่มีลักษณะของตัว L นะครับจะมีซิงค์ล้างจานอยู่ด้านนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็มีตัวเตาแก๊สกับเครื่องดูดควันอยู่ด้านนี้นะครับต้องบอกว่าการทำเคาน์เตอร์ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะทำการออกแบบให้ลูกค้าก่อนนะครับให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยทำเสนอราคาแล้วก็ค่อย ดำเนินการก่อสร้างให้ลูกค้าส่วนวัสดุต่างๆที่เราเห็นเนี่ยพวก top ตัวนี้จะเป็นตัว top เคาน์เตอร์ตัวนี้จะเป็นวัสดุกระเบื้องแกรนิโต้นะครับขนาด60 คูณเมตร 20นะครับมีการวางปูต่อกันนะครับมีการปูกระเบื้องที่ผนังเคาน์เตอร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของกระเบื้องหน้า top เคาน์เตอร์ที่เราปูขึ้นมาจากความสูงจากตัว top เนี่ยขึ้นประมาณ60เซนติเมตรตัวนี้เนี่ยผมจะเรียกเขาว่าเป็นกระเบื้องกันเปื้อนนะครับเวลาเราทำความสะอาดหรือล้างถ้วยล้างชามอะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของ น้ำที่กระเด็นไปโดนผนังใช่ไหมครับหรือตอนทำกับข้าวก็ตามเนี่ยอาจจะมีคราบมันแรงต่างกระเด็นไปโดนผนังถ้าเราปูกระเบื้องลักษณะแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ยังคงความสวยงามให้ได้ด้วยอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานไฟฟ้าที่เราเตรียมให้ลูกค้าก็จะมีส่วนของปลั๊กไฟหน้าเคาน์เตอร์2จุดนะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กกาวคู่ ของ Panasonic ก็คือตัวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำการส่งมอบงานเนี่ยเราได้ทำการตรวจสอบระบบไฟฟ้าให้ลูกค้าก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการเช็ควงจรต่างๆว่าถูกต้องตามมาตรฐานหรือเปล่านะครับก็ได้ตรวจสอบแล้วก็เรียบร้อยนะครับส่วนการติดตั้งหน้าบานต่างๆภายใต้เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีฝั่งนี้ก็จะประกอบด้วยบานซิงค์คู่นะครับบานซิงค์คู่ที่อยู่ตรงกับบริเวณเตาแก๊สนะครับก็มีการปูกระเบื้องด้านในให้ด้วยนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นบานถังแก๊สนะครับ ก็ประมาณนี้มีการปูกระเบื้องเข้าไปถึงด้านข้างในเลย นะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็น บานซิงค์คู่ที่อยู่ใต้ซิงค์ล้างจานนะครับ นะครับส่วนนี้เนี่ยเราก็จะปูกระเบื้องเข้าไปถึงด้านในด้วยแล้วก็ด้านข้างที่เป็นผนังเราก็จะปูกระเบื้องให้ลูกค้าหมดเลยแนะนำตัวนี้จะเป็นกระเบื้องสีขาวนะครับเพื่อที่จะให้เรื่องของความสว่างภายในนะครับถ้าเราเป็นเลือกกระเบื้องที่มันมีความทึบแสงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ มีความรู้สึกว่ามันทึบในส่วนของด้านในเพราะด้านในเนี่ยเราไม่ได้มีแสงสว่างเรื่องของไฟฟ้าเข้าไปนะครับผมก็แนะนำเป็นกระเบื้องสีขาวแบบนี้ส่วนวิธีการปูเนี่ยครับของผมเราก็จะปูระดับกระเบื้องกับระดับธรณีของบานเนี่ยให้มันเสมอกันเวลาเราจะมา service หรือเกิดปัญหาน้ำรั่วน้ำซึมแรงต่างเนี่ยเราสามารถที่จะทำความสะอาดหรือปาดน้ำออกมาที่ธรณีด้านนอกนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้ครับครับเนื่องจากว่าพื้นที่หลังบ้านเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดใช่ไหมครับเราก็ทำการออกแบบฟังก์ชันการใช้งานให้ลูกค้าเรื่องของการจัดวางระยะเคาน์เตอร์อีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ที่เหลือสำหรับวางตู้เย็นนะครับตรงนี้จะมีระยะห่างจากเคาน์เตอร์มาถึงธรณีของโซนซักล้างเนี่ยประมาณ 95 เซนติเมตรก็ลูกค้าก็สามารถที่จะซื้อตู้เย็นเข้ามาติดตั้งบริเวณนี้ได้เลยนะครับส่วนด้านหลังเราก็จะทำการติดตั้งเป็นวงจรปลั๊กให้ลูกค้าสำหรับ เสียบตู้เย็นได้ด้วยนะครับครับและอีกส่วนหนึ่งที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้ลูกค้าก็คือระยะของเฟรมอลูมิเนียมที่ลูกค้ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเราจะทำระยะเฟรมไว้ให้ตั้งแต่สันข้างบนและก็ธรณีด้านล่างนะครับ อนาคตเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะติดตั้งเป็นบานอลูมิเนียมเป็นเฟรมอลูมิเนียมหรือเป็นช่องประตูต่างๆที่จะแบ่งแยกระหว่างห้องครัวกับห้องซักล้างได้เลยนะครับนี่เราก็ได้ก่อระยะไว้ให้แล้วประมาณ 10 เซนติเมตรสามารถติดตั้งเฟรมอลูมิเนียมได้เลยครับที่สำคัญเลยก็คือส่วนซักล้างนะครับส่วนนี้เนี่ยจะต้องบ้านทุกหลังจะต้องมีเพราะว่าบ้านทุกหลังจะต้องมีการซักล้างถูกต้องไหมครับส่วนนี้เนี่ยเราก็จะออกแบบให้เหมาะสมกับการซักล้างมากที่สุดเลยนะครับก็จะมีส่วนของอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของแสงสว่างนะครับก็เห็นสังเกตคือตรงนี้ผมยังไม่ได้เปิดไฟนะครับแต่ผมสามารถมีแสงสว่างบริเวณห้องนี้ได้ค่อนข้างเยอะเลยเนื่องจากว่าหลังคาโซนนี้เนี่ยเราจะออกแบบเป็นหลังคาโปร่งแสงตัวนี้เราจะใช้เป็นหลังคาไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วความพิเศษของหลังนี้เนี่ยก็คือเป็นการยก step หลังคาเดี๋ยวสังเกตคือจะมีระดับหลังคาโซนซักล้างเนี่ยจะขึ้นสูงกว่าระดับของห้องครัวขึ้นไปอีกเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่ด้านบนนะครับการทำหลังคายก step แบบนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือจะให้ความโปร่งความโล่งของบริเวณห้องซักล้างและ จะมีช่องระบายอากาศเป็นส่วนของบานเกล็ดอลูมิเนียมที่ช่วยให้การถ่ายเทอากาศเนี่ยสามารถถ่ายเทได้ดีมากนะครับผมส่วนของบริเวณห้องซักล้างเนี่ยเราก็จะมีการคุยกับลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะติดตั้งเครื่องซักผ้าบริเวณไหนใช่ไหมครับพอลูกค้าแจ้งว่าอยากตั้งเครื่องซักผ้าด้านนี้ด้านฝั่งติดกับตัวบ้าน เราก็จะวางระบบท่อน้ำทิ้งไว้ให้ลูกค้านะครับลูกค้าซื้อเครื่องซักผ้ามาเนี่ยก็จะ ใช้สายน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าเนี่ยหย่อนลงไปในบริเวณของท่อที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้าได้เลยนะครับตัวนี้เราจะเตรียมให้ทั้งสองด้านเลยจะมีด้านฝั่งนี้ด้วยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยคือโซนซักล้างเนี่ยผมจะทำเป็น หลุม drop ให้ลูกค้าขนาดประมาณ1เมตรคูณ1เมตรนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นหลุม drop ระดับ ลดระดับลงไปอีกแล้วก็จะมีก๊อกน้ำให้ลูกค้าสามารถทำการซักล้างบริเวณนี้ได้อีก1 step นะครับรวมถึงจะมีการเจาะช่องระบายน้ำให้ลูกค้าเป็นใส่เป็น floor drain สเตนเลสแบบนี้ไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับน้ำก็จะระบายลงตรงนี้แล้วก็ระบายออกไปสู่บ่อพักสู่หน้าบ้านได้เลยนะครับผมและเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ครับเป็นงานต่อเติมของโครงการใช่ไหมครับเราจะต้องทำการขออนุญาตทางโครงการก่อนและที่สำคัญเลยเนี่ยทางโครงการเขาจะบอกว่างานต่อเติมเนี่ยไม่ควรที่จะยึดเกาะกับตัวบ้านและงานต่อเติมของผมเนี่ยก็คือเราจะไม่ยึดเกาะกับตัวบ้านด้วยเช่นกันนะครับสังเกตคือจะมีเสาต้นนี้อยู่ตัวนี้จะเป็นเสาเหล็กนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นผนังของบ้านเดิมนะครับเวลาเราทำการต่อเติมเนี่ยเราจะเอาเสาเหล็กตั้งขึ้นมา ทุกๆต้นเลยนะครับจะไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดของงานต่อเติมไปยึดเกาะกับตัวโครงสร้างบ้านเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเสาเหล็กเนี่ยจะทำการแปะไว้ที่ตัวผนังของบ้านเดิมเฉยๆจะไม่ได้มีการยึดเกาะหรือเสียบเหล็กอะไรเข้าไปเลยเวลาเกิดการทรุดตัวที่แตกต่างกันนะครับมันก็จะมีการขยับตัวได้อย่างอิสระนะครับไม่เกิดการดึงซึ่งกันและกันส่วนนี้สำคัญมากนะครับผม ในส่วนของ งานโครงสร้างที่ผมได้อธิบายไปในช่วงแรกครับการทำงานโครงสร้างของผมก็เช่นกันตั้งแต่งานฐานรากงานเสาเข็มเนี่ยจนมาจนถึงด้านบนเนี่ยก็จะไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดไปยึดเกาะกับตัวบ้านเลยเวลาเราเทคอนกรีตเราก็จะทำการกั้นแผ่นโฟมไว้เพื่อให้คอนกรีตเนี่ยมันไม่ชนกับตัวผนังของบ้านนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของการทำหลังคายก step ลักษณะแบบนี้นะครับประกอบกับการเลือกใช้วัสดุหลังคาที่เป็นหลังคาไฟเบอร์กลาสที่มีความโปร่งแสงลักษณะแบบนี้นะครับทำให้ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยสามารถนำส่งแสงสว่างจากด้านบนลงมาสู่ห้องซักล้างได้และยังนำส่งแสงไปยังห้องครัวได้ด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้การ ในส่วนของการประหยัดไฟฟ้ากับลูกค้าด้วยนะครับผมก็จะ ทำให้แสงสว่างแล้วก็ช่วยประหยัดพลังงานได้อย่างดีเลยนะครับประมาณนี้ครับ ครับและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการทำความรู้จักกับลูกค้าของเราอย่างเช่น EP ที่ผ่านๆมานะครับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับอันนี้เป็นลูกค้าของเราชื่อคุณบัวครับสวัสดีครับ รบกวนเวลาลูกค้าสักครู่นะครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าอย่างแรกขออนุญาตถามก่อนว่าลูกค้าตัดสินใจยังไงครับที่เลือกใช้บริการงานต่อเติมกับเราครับ
ก็เห็นลูกชายเขาแนะนำว่าช่างเบียร์เขาเข้าไปดูใน TikTok YouTube เขาบอกว่าดีก็แม่ก็เลยโอเคก็เห็นชอบด้วยและทำจริงๆก็ดีจริงๆค่ะ
ใน YouTube ใน TikTok ใช่ไหมครับอ๋อ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยลูกค้าก็ได้มีการทักเข้ามาสอบถามเราก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มีการส่งผลงานตัวอย่างให้ลูกค้าอาจจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook หรือเป็นช่องทาง TikTok ลูกค้าก็ได้เข้าไปรับชมผลงานของเราก่อนใช่ไหมครับก่อนที่จะ
ใช่ค่ะใช่
นัดเราเข้ามาประเมินหน้างานถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ได้ใช้บริการงานต่อเติมกับเรามาแล้วนะครับลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ใช้บริการงานต่อเติมกับเรา
อ๋อรู้สึกประทับใจดีใจ แล้วก็คิดว่าเลือกบริษัทไม่ผิดนะคะ ช่างทำงานดีแล้วก็มีการอัปเดตงานทุกวันทำให้ลูกค้าสบายใจค่ะ
ครับคือต้องบอกว่าในระหว่างการทำงานของเราครับเราจะมีการสร้างรายกลุ่มขึ้นมานะครับเพื่อที่จะอัปเดตผลงานของเราในทุกๆวันให้กับลูกค้าบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้เข้ามาดูหน้างานนะครับเราก็จะมีการอัปเดตเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถติดตามผลงานได้อยู่ทุกวันเลยนะครับขอคำแนะนำจากลูกค้านิดนึงนะครับว่างานของเราเนี่ยเราได้บริการลูกค้ามาทั้งหมดนะครับลูกค้ามีข้อแนะนำอะไรกับเราบ้างไหมครับ
อ๋อสำหรับข้อแนะนำรู้สึกจะไม่มีนะคะ เพราะว่า
ไม่มีใช่ไหมครับ
บริษัทเนี้ยบริการดีเยี่ยมจริงๆ ผลงานที่เห็นก็ประทับใจ
สวยใช่ไหมครับ
ถูกสวยถูกใจลูกค้ามาก พยายามให้คนอื่นเขาดูเขาก็เห็นว่าโอเคสวยจริงๆค่ะ
ก็ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ชื่นชมเรานะครับและสุดท้ายอยากแจ้งลูกค้าว่าในส่วนของงานต่อเติมของเราทั้งหมดนะครับเราเนี่ยจะมีงานรับประกันให้ลูกค้าถ้าลูกค้าใช้งานส่วนไหนบริเวณไหนแล้วรู้สึกว่ามีปัญหาติดขัดตรงไหนลูกค้าสามารถแจ้งซ่อมเข้ามากับทางเราได้เลยเราจะมีทีมช่างเข้ามาดูแลบริการ service ให้ลูกค้านะครับผมสุดท้ายนี้ก็ ขออนุญาตขอบคุณลูกค้าที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์ผมนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับและหลังจากที่ลูกค้าทุกท่านได้รับชมผลงานงานรีวิวต่อเติมของเราไปแล้วนะครับทั้งในส่วนของหน้าบ้านและส่วนของงานต่อเติมบ้านทาวน์โฮมหลังกลางที่เป็นห้องครัว2 step และหลังคา2 step ไปแล้วนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากใช้บริการงานต่อเติมกับเรานะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ได้ช่องทางด้านล่างนี้และที่สำคัญนะครับอยากจะฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานของเราใน EP ถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างเบียร์จาก GET House Service ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ